บุ้ยตีลังกาโซ่พ่อไม่ไง
เที่ยวสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ย
เออนั่นเดชละเฮ้ย
เขาไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะ มาเมื่อนี้ฮอดสะหวันนะเขตแล้ว
บ่ได้ว่าเราข่อยมิแต่ละว่าเอิด
เอาเนี่ยคนปล่อยหาทางเนี่ยฮะ
มองที่สบายที่สุดมองที่บ่มีปัญหาที่สุด เจ็บไข้ได้ป่วย ก็เว้าคำเก่าเด้อครับสบายดี ไปโรงพยาบาลกันยังถามกันน่ะสบายดี
ขนาดว่าไปโรงพยาบาลยังถามกันสบาย
ขายบักนัดบ่ขาดกันยังว่าสบายดีดิ เนี่ยหูเป็นยังนั่นน่ะ
โอ้
เมียตี
ฟันลม
สบายดีอยู่อ่ะ
เมียตีเมียตี
สบายดีอยู่
สบายดี
ไม่หูขาดก็ยังสบายดีอยู่
หูขาดยังว่าสบายดี
เมียตีเมียตี
โอ้ของแท้เด้อมีหอดแบบอัน
สำเร็จรูปนี่
แปรรูป
เออ
โอ้
แปรรูป
บักนัดนะครับโอ้ย คือว่าขั้นส้มไปกินเนี่ย
สับปะรดก็ได้
ลูกเล็กลูกใหญ่ โอ้เอาไทยอย่างนี้เพราะว่าหน่วยเลย
ไทยคนละครึ่ง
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 สบายดีไหมไง
จ้า
ขายยัง
ขายไก่
ขายไก่ โอ้ยไม่ตัวใหญ่ใช่ไหมใหญ่ไก่ยังล่ะคือโพดขนาด โอ้ย ไก่ง่วงจ้าพ่อมันไก่ง่วงซื่อๆ <laughs> ขายยังไงไก่ง่วง
ไก่งวง โลหนึ่ง130,000
โล130,000รับประกันขาถูกขาถอน
โบค่าทอนต่างหาก
ขาถอน <laughs> ขาถอนต่างหาก ไก่ง่วง บินอยู่วะแม่ยายมันบินอยู่วะ
บ่บินดอกมัน
อยากซื้อไปให้
ซื้อไก่งวงไปปล่อยแน่
กำลังสอแล้วว่าซื้อไปบินผูกขาให้ลูกเบิ่งนี่แล้วว่าบ่บินแล้วว่า
มันบ่บิน
บ่บินบ่แม่ยาย
ไปเลยแม่ดิโว้ย
ไปแล้วเลือดขึ้นหน้าไปละไก่ก็ได้ ซื้อไปผูกขาบินให้ลูกเบิ่งบ่ได้บ่ บ่บินบ่แม่ยาย
มันบ่บินมันอยู่แบบนี้แหละ
โอ้ยบ่บิน สวรรค์บ้านหน้าอยู่ไสบ่ฮู้คือกันแต่สวรรค์ไส้น่ะอยู่หม่องนี้เด้อครับ สะหวันนะเขต ดินแดน ฝั่งลาว ตรงข้ามกับมุกดาหารดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์หลายผู้สาวก็งามหลาย ของอยู่ของกินนี่ว่าให้เว้า ถือเงินมาโลด พี่น้องบ้านเฮาพ่อใหญ่นี่มาอีกแล้ว
สัญลักษณ์
ผักปังผักขะแยงกะเพราย่านาง
สัญลักษณ์ใดนี่เนาะ
แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส สบายดีคือเก่าขึ้นสั้นมาเลยตัวนี้ บักต้องแล้วสั่นมาก็บักอันนี้ มันบักทุเรียนได้ดิบุ้ยปลา คักมาแน่แถวบัดนี้ ฝนมาปลามีแล้วก็บุ้ยมาดินคักดินแน่แต่อุ้ย บุ้ยตีลังกาโซ่พร้อมไหมไง คักแท้ปลาเจ้า โอ้ยตีลังกาสามรอบพุ่นนะ ปลาเข็งนะครับ คักคือกัน ปลาตองปลาคอปลาขาว ปลาย่อนปลาย่อนผักแวนหอยหน้า กระปู เอลี่ บูดกุ้งฝอย เต้นเป็นเต้น ทันดี เต็มกะละมัง อีปู ดองใส่ตำบักหุ่งนี่คักคือกันเด้อ ตูดกระปูคักอีหลี บ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้อครับน้ำไห้น้ำนาก็ได้หายากจักหน่อยบ้านเพิ่นยังเหลือหลายครับกระปู
โอ้ กระปูลูกเอ้ย
เป็นกะละมังกะละมังโลเท่าใด
โลชาวห้า
25 20ประมาณ30 บาท
โลชาวลูกเอ้ยโลชาว
โลชาว มื้อนี้ขึ้นสวรรค์แล้วมื้อนี้
มื้อนี้ได้มาสวรรค์เขตแล้วเห็นแถว
สวรรค์บ้านนาอยู่ไสไม่รู้แต่สวรรค์ไส้มองนี่เด้อ เอเล่อยู่นี่ละแนวอยู่แนวกิน มาโลดบ่ต้องลงทงถือเงินมาเข้าตลาดนี่ ถ้ากระแย่งกระง่าม ของเพียงข้อนี่ อุ้ย กระปูผักกระแยง
กุ๊กจะคืองาม
แม่นหยังพัดมาทางนี้อีกแล้ว
สบายดี คักแน่คักแน่ คักแน่แม่ข่อย
โดย
ไม่หยังละแม่เนี่ย
ยังคือเก่า
จะมาเศร้าหน้าเศร้าหลังอยู่วาดนี่
ถ้าเศร้าไปจะแล้วลูกเอ้ย
แล้วฮอตจะมาได้อนี่
ลูกบ่ซื้อช่วยแม่ในลูก
เดี๋ยวส้มอยู่แม่ เดี๋ยวยางก่อนตั้งห้านก่อนให้แม่ตั้งห้านก่อนอาหารการกินบ้านเพิ่นคักอีดีเด้อครับ
มีแต่แน่แซ่บๆเด้อ
แต่แนวแซ่บๆคนขายก็งาม
ขายกับว่างามๆนี่ก็หน่อยคนกันหน่อย
ๆกบน้อยก็มาแล้วเด้อกบน้อย โดยสบายดี ขึ้นสันมาเลยเด้อบักตองเรา มีทุกขนาด คักแน่
เมื่อวานเห็นเราอยู่เวียด
เจอแม่นละแม่
แล้วไปไวมาไวเนาะ
เห็นข่อยก็เบิ่ง
จักหน่อยไปปากเซจักหน่อยไปอัน สารวันจักหน่อยไปเวียดจักหน่อยไปไทย
ไปยายขนมยายยังให้ผู้เฒ่าผู้หนุ่ม
แล้วไปหมดอันนี้ แล้วซอยหมดคนถูกคนยาก
สิไปนำบ่
กะลำ
ไปนำบ่
ไปมื้อหน้าก่อนเด้อขายเครื่องหมดแล้วสิไปนะ เอายังใส่ก่อยบักแตงบ่หรือกะลำ
อยากให้ซื้อหยัง
มามามา
ของ
แตงก็ได้ ซื้อกะหล่ำก็ดี
เอาแตงมา
เอาจักถุงสองถุงนะ
ส่งเท่าไหร่
ถุงละ 10
เออ นี่ 20,000
เออ 20,000
แล้วเอาดีซื้อซอยเราผู้แรก แหกหมาน
ตลอด เบิ่งเจ้าตลอด
กำลังใจเด้อ
โดย
เราเรื่องของอยู่ของกิน บ่อยากไปซอกหาก็มาตลาดนี่แหละ มันหลันมีสุแนวเอาโลด
ได้ลูกน้อยได้นางลุยเจ้ามาก็ได้
ผู้ใดก็ว่าได้ไปจอบอยู่ ได้ลูกอีกแล้ว
โดย
มาขายคือเก่าแม่เฮา
ขายคือเก่าแม่นะ
ปลาแดกแซ่บกลางๆ ตลาดสะหวันไช ย่างมากลางๆ สิได้กินอยู่ดอก หอมๆ คนขายงามๆ ยิ้มงามๆ
เฮ็ดเจ้างามเลย
นั่นดิ ไอ้ยิ้มงาม ซื้อปลาแดกซะแล้วซะว่า ไก่บักโจนก็มีนะครับตัวหนึ่ง มันขันแต่เช้าหลายก็เลยเอามันผูกขาบัดนี้ แมงดา ไก่บักโจน ไข่ผำ กุ้ง บักเผ็ด มาอะหยะคือกัน อุ้ย สุกเบิดทุกหน่วย กี้เรียบร้อย โลดะ
โลละ 20,000 กีบ
ซื้อมาโลเท่าไหร่ ขายถืกแท้
ซื้อมาโลละ 18
ได้ 2 กีบ
เออ 2 กีบก็เอา เน้นหลาย
ขึ้นตา
เอามาหน่อยนะแม่แหละ
ใส่ตาสั่ง
เออ เอาตัวใดอ้าย เอาตัวนี้บ่ งามๆ บ่ ใหญ่ๆ งามๆ บ่ เอาตัวนี้งามๆ เนาะ
เอา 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 เอา
ตัวนี้ 2 โล 6 เอาแต่ 50,000 นำ ปกติ 52 เด้อ เฮาลดให้เด้อ
ลดอีก
ลด
บ่เหลือ เบิดพอดี กำลีกำไร
ให้อ้าย บ่เป็นหยังดอก สำหรับให้อ้าย
บ่เหลือฮอดเงินไปซื้อลิปสติก ให้กำลังใจน้องแล้วก่อน ลิ้นจี่ บักหนักหนึ่ง เอานำ 50
โดย
ดี
เต็มๆ เลย
อิหยังเต็มๆ
สิ่ง 30 สิ่งเฮานะ น้ำหนักเฮา
กำลังใจได้
เออ ได้หลายได้ 50,000 โอ้ย หมานหมานหมาน
เอา ตื่นเบิด โอ้ย <laughs> หมานหมานหมาน ผัดว่า
หมานหมาน
รับประกันหวาน
หวานแซ่บ
เออ ไปดิ เอ้า หน้าฝน หน้าหนาว หน้าแล้ง หน้าฮ้อน
อยู่คือเก่า
ควันตรวจๆ คือเก่า เอา ใส่มาลูก เขาแหละ สามห่อ เจ้าเก่าคือเก่านะครับแม่ค้า ได้ข้าวมาก็มานึ่ง เอาบักพร้าวหาดลง สองหยุม น้ำตาลงาใส่เข้าไป เอาละส่ำนี้แล้วว่าแซ่บแล้ว ขายแบบนี้เลย ช่วงนี้ก็ปิดเทอมครับ เอาลูกมาฝึกนำ เฮ็ดเก่งแล้วบ่ เฮ็ดเป็นแล้วบ่ นึ่งข้าวสุกแล้วบ่ อันนี้ลูกสาวแล้ว ชื่อหยังลูกสาวเนี่ย
ชื่อน้ำ
ฮะ
น้ำ
ชื่อน้ำ เป็นแล้วบ่ ให้แม่วางมือได้แล้วบ่ มื้ออื่นบ่ต้องมาได้อีแม่ว่าซั่น ข่อยสิจัดการเอง <laughs> ยังอยากอายอยู่ ยังบ่สู้แม่ปานใด ใหม่ๆ เลยครับ แล้วเอาหางกวักเอิ้นลูกค้าอยู่ มา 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 ปลาจาระเม็ดกับตัวใหญ่เลยครับ ซอยแม่ใหญ่กันจักหน่อย ซื้อหยังน้อ ซอยเราดี เราก็ดูคือกันเด้อ ตัวใดเกาะสิขายให้ อยากขายตัวใด อยากขายตัวใดเอาใส่ถุงมา 20,000 อยากขายตัวใดเอาใส่ถุงมา 20,000 อันใดก็ได้แม่ ซื้อซอย เอานี่
ขายลาวโลดหั่น
โอ้ นำลาวแหละ แต่เราสิให้
เห็นตั้งแต่อยู่ในโทรศัพท์
FC
มาฮอดตลาดสะหวันนะเขตก็ได้
ผู้สนับสนุน
จ้า
สวรรค์ไส้มื้อนี้ ได้หยังล่ะแม่ ยังสิให้หลายแท้ เอา พ่อ พ่อ หยุด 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 พอแล้ว เอาซ้ำนี่
ดีใจ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
แล้วดีใจเด้
ซื้อซอยผู้เฒ่า เอาไว้กินบาดนี้เจ้า เอา
เอาไปวัดคือเก่า ใส่ของวัดอ่ะ
จ้า ซื้อซอยผู้เฒ่าซื้อดอก นี่ก็ผู้เฒ่าวะนี่
แม่น
โอ้
ผู้เฒ่าแหละ
เอาคือยังงามอยู่ซะ
โอ้ย อยู่มาบอกสตรอเบอรี่ทอดอายนี่
จักหน่อยมา จัก 20,000 อีหยังก็ได้แม่ใหญ่ ใส่ถุงมา
อีหยังก็เอาแม่นบ่
อีหยังก็เอา
เอา 20,000 นะ ผักหอมบ่
นี่ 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 เอาเงินก่อน แล้วก็เอาหยังก็เอา ปรารถนาหยัง 20,000 ก็ใส่
มาซื้อซอยทางนี้แน่อ้าย
ซื้อซอยแต่ผู้เฒ่า จะเฒ่าก่อนยังซื้อซอย แต่ยังสาวอยู่
โอ้ย ยังสิท่าเฒ่าเอง
อันใดก็ได้เด้อแม่เด้อ 20,000
พวกกันยังซอยนี่เด้อ
อีหยังมานอนขายบัดนี้ ผู้ใดล่ะน่ะ ลูกเจ้า ทางหลังนั่นก็แม่น
เอาให้
ตัวเท่าไหร่ สิ้น สโลง ถ้วย จาน เท่าไหร่ลูก เอ้า คือส่ายหัว บ่ขายซะบ่
แม่จะได้เงินทาน คือน้อยแต่ 5,000 โลหนึ่ง 35
บ่เป็นของเจ้าบ่นี่
ของข้อยนี่แหละ
บ่ เท่าไหร่สโลง
อันนี้บ่ 30
30 มาซื้อซอยจักอันมา
ตัวนี้บ่
สโลงสองอัน ใส่อาบน้ำได้บ่ ใส่นอน
ใส่นอนก็ได้
เปิดง่ายบ่
ได้
เปิดง่าย จะคือบ่ซื้อใส่ในหน่อไม้ สามถุงละอันละ30ประมาณ50 บาทนะครับ 3 2เป็น6อ้าว เด้อ
โอ้ยขอบใจหลายๆ
ซื้อซอย มาจนลูกนอนหลับพุ่นละไป ถ้ามาแต่เช้าหลาย
ได้มาแต่4 โมง
มาตี 4คนซื้อมา8 โมง อีหยังคือห่างใส่ห่างถุงไว้เหรอ เอาแล้วบาทนี้ หวานอยู่วะนี่ มันหน่วยน้อยเด้อ
หวานบ่
เอาหวานเสย คือบ่มีใน
คือกันก็ไม่แน่
เออน้อยๆกันแข็งแต่บ่มีในบาด บ่มันคือจังซีนหลายเด้อ ซีนหลาย เอาสามมัด แซ่บอยู่ น้อยๆผัดแซ่บเอา ใหญ่ๆผัดมีแต่ใน น้ำโขงเริ่มสีขุ่น ปลาโจกใหญ่ขึ้นเด้อครับป๊าดมีแต่บักใหญ่ๆมีฮอดปลาแข่ ปลาใหญ่อีหลีเด้อครับ ผู้สาวงามขายบักเงาะ ผู้สาวงามมักซื้อบักเงาะ
สาวงาม FC เพิ่นเด้อลูก
เอาสองหน่วย เอาแบบขนได้หลาย
เอาสองหน่วย โอ้สองหน่วยมีราคาเด้อ สองหน่วยนั่น ไหนคือว่า6 ล้าน
อันนี้แม่เราพาลูกมาขาย มังคุด20,000
มังคุด20,000
บักเงาะ23ซื้อเงาะละ ถุงละโลสองถุง
ถุงละโลสองถุงขายพันลูกเอามังคุดโลหนึ่งบ่
มังคุดโลหนึ่ง
คนเด้บ่เอาบ่
เหมาไปทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ย ถามมาได้คนเด้เอาอยู่บ่นี่ เอาล่ะก็สิไปเลยแล้วบัดนี้สิไปอยู่นำเพิ่นเลยแล้วบัดนี้
ตอนนี้ก็พักเรียนพาลูกมาขาย เหมา
เพิ่นนี่เด้อ
มังคุดข้ามโขงมา
3 โลเอาหาเงินเลี้ยงลูกได้นี่ได้
หาเงินเลี้ยงลูก
มีคนเลี้ยงซอยได้หาไม่ค่อยนี่เด้อ
หาหยัง
หาคนมาเลี้ยงลูกซอย
โอ้มาเด้อผู้บ่าวไทย
เออผู้บ่าวไทยก็ได้
รุ่นได้ล่ะผู้บ่าวซ้ำน้อยปะ
บ่ได้เอารุ่นเฒ่าโลด
ให้เขามาเอิ้นเอื้อยเอื้อยเอื้อยครับเอื้อยครับ
อ๋อบ่มักมักรุ่นเฒ่า
เดี๋ยว <laughs> ข้าจะคุยเท่าใด ขาดอีกสามเอาเอื้อยถือไว้ก่อน
43ทอน7,000
บ่ทอนแล้วนี่มังคุดน้ำนี่
บ่เหลือแล้วจ้า
บ่เหลือ
เหลือจ้า
มันสิเหลือได้จั่งใด
อ้าว มึงเงาะโลหนึ่ง
สองถุง 2 โล
2 โล 46 7 ไปตอนเพล ไปตอน 6 เห็นคนดัง
สบายดี สบายดี
มื้อนี้คนดังเพิ่นมาหาข้อย ข้อยเลยบอก 60,000
เดี๋ยว ถือไว้
66,000 เด้
66,000 เราบอกหมื่น ผมคือสิมีเงินหมื่นเนาะบัดนี้ พันได้ปะ เอาขึ้นมาซั่น เอานี่ไป
เท่าแม่นั่นเด้ สิไปบัด
สบายดี
สบายดี หากะเห็นคนดัง
จ้า ดำนาแล้วเหรอบ่
บ่ได้ดำนา อยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์
อยู่ใกล้ๆ อยู่ใน
โอ้ อยู่แต่ใกล้ อยู่ในเมือง เจ้าบัตร เอาไปแจกเด็กน้อย ได้กินแล้วบ่บักเงาะ ลูกสาวเจ้าน่ะ ชื่อหยังลูกสาวเจ้าน่ะ
บอกเพิ่นรู้ชื่อหยัง ชื่อเหมียว
ชื่อเหมียว เว้าบ่เก่งคือแม่เว้ย แม่นี่เว้าจนลิงหลับ กำลังใจเด้อ
ใจเด้อ
ลาวโสดเด้อ ลูกสาวลาวก็งาม
อ้าว โสด ลูกสาวก็งาม
ผู้ใดอยากมาเป็นพ่อใหม่นั่นก็มา
ไปเที่ยวสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ย
เออ นั่นเด้ละเฮ้ย หวานอยู่เด้ เออ แม่ค้าใหญ่เด้อ แม่ค้าใหญ่ ใหญ่ที่สุดในตลาดนี่ก็แม่ค้านี่แหละ แม่ค้าใหญ่ โดย
ซื้อซอยเฮาแน่
โลเท่าไหร่
โล 40
บักมัน
บักมันโล 25
หวานบ่
แซ่บ
บักมันโลหนึ่ง
2 โลเป็นได้มันเด้อ
หลายโพด ซื้อบักมันซอยเรา แล้วฮ้องกากกากมาซื้อซอยแน่แล้ววะ จะคือฮู้จักข้อย
อ้าว ก็เฮาเห็นแต่ตลอดเนาะ
จ้างว่าใช่เนาะบัดนี้ ปลอมตัวมาก็ฮู้จักว่าอย่างนี้
เขาไปก่อนดีนะ เอาแถมก็เด้อ
มายังแถมอีก อ้าว
แถม
เอ้า เฮียบินหนี ปานนกเจ้า เอ้า
ให้ทิปเลยวันนี้บ่ต้อง
เท่าไหร่ มันพอดีเลยนะ
ขอบใจ
ผักบุ้งปะทะผักบุ้ง โอ้ย จะหลายแต่ผักบุ้ง
เออ คนไปหมดเลยค่ะ
คนยัง
ไปสิหิวหิวบ่เนี่ย
มันหนัก เอาจักหน่อยมา ผักบุ้งมา
ขายบุ้งนี่ครับ หำน้อย ขายบุ้งหำใหญ่เนี่ย
สิบอะไร 12 เอ้า ตายว่าคนถือ
คือสิหิวหน่อยเนาะ
นั่นทีล่ะ นักไปเรื่อยเด้อ
สบายดี
สบายดี
มาซื้อหอยซื้อหยัง
ยามแล้งขายไข่มด ขายบักไม้ ยามน้ำขายปลา เอ้า เปลี่ยนไปคือขี้กะปอม เปลี่ยนสีไปเรื่อย
ยามนาละขายกะปูกับขายข้าว
ขายเปลี่ยนไปเรื่อยเด้เพิ่นนี่
ซื้อหอยเด้อ
มื้อนี้คือเป็นสีหงอยๆ มื้อนี้
มื้อนี้บ่
แต่คืออึมครึมอึมครึมจ้ะ
มันมืดคืออากาศนี่แหละ หน้าตากันนะมื้อนี้
ขายปลาขายหอย
มาซื้อปลาเด้อแม่เด้อ มันเลยบ่ได้ขายเครื่องละหน้าบูดแล้ว
บ่
เห็นหน้าเจ้าก็มีแฮงนะยิ้ม
โอ้ เราเว้าดีบัด ชีวิตไม่ลำบาก ออกมาขายสากชิวๆ ไม้หยัง
ไม้แคนหิน
แคนหิน ตำดีตำคัก แดกทุกอย่าง สั้นเท่าใด
สั้น 30
ยาวใหญ่ สั้นคอลอ 30 ยาวใหญ่ถนัดมือ 35 ครกเด้บ่แถม สากหิน อันนี้ขาย บ่แม่นเหล้า บ่แม่นน้ำ แต่ว่าขวดน้ำ หน่อไม้ ไม้แคนหินว่าติ 35,000 แต่ตีเป็นเงินไทยเท่าใดนี่เนาะ 30 กับ 50 50 60 บาท คือเฮ็ดดี เฮ็ดเกลี้ยง เฮ็ดมื่น เป็นตาดึกใส่คนดีแท้ ฮะ ว่าซั่น นี่บ่ 35 ฮะ 35 ไม้แคนหิน มันดีจังใด ต้องฮู้สรรพคุณมันแม้เจ้าขาย บ่ฮู้คือกัน งามดีอยู่เด้อครับ 35 ซื้อซอย
เอาโลละแสน
เอาเครื่องอันไป
อันจะซื้อไปขายแต่ลูกให้
ใช้เทียบรุ่นกันนะ เทียบรุ่น
ธรรมชาติเลย
เหล็กสั้น เท่าใดเหล็กสั้น เหล็กสั้น 25 ยาวใหญ่ถนัดมือ 35
เอาแล้วก็จะลงมาให้ ก็ยังบ่ได้ไปถามนางอะนะ
เออ บ่เป็นตาคัก เอาสั้นหนึ่งยาวหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
โทร โอ้ย ยอมบ่โทรหั่น เพราะว่าอันบ่ได้ชื่ออันที่
เท่าใด พอดี
มีแต่เว้ากันเลย เอา
พอดี 60,000
วันจันทร์
มันอื่นวันที่
เออ วันจันทร์ เออ แล้วเจ้าโลกเจ้าก็สั่ง
คือสากนี่แหละ ผู้สาวยิ้มให้พอได้ตอน
เพราะว่าลูกเขา
ใหญ่กว่านี้ก็ได้ ประมาณส่ำนี้ คนกันมาโลด
ไม้แคนหิน
บ่ได้มีแต่คำนี้
ปลาเลี้ยง ปลาปล่อย ปลาสวยงาม ปลาคาร์ฟ สบายดี ผู้บ่าวน้อย รูปหล่อ
โอ้ย
ลูกชายข่อยซื้อสากกระเบื้องบ่มีแล้วซื้อแท้ลูก
มันจังบ่เบิด
โอ้ยก็แม่
อีหยังอ่ะนะอีหยังอ่ะนอนอยู่นั่นนกอีหยัง
ลูกชายแม่มาอีกแล้ว
เราหาแนวมาขายคือเก่าเด้อ แม่ใหญ่ข่อย เอา ต้อน
ลูกชายฝาก
โอ้ยขอบมกขอบใจให้อยู่ดี
สินสองผืนพอได้ใส่นอน
โอ้ยให้ใส่นอน
มันจังเปิดง่าย
โอ้ย
ขายยังไหนปลาล่ะแม่
อันละ25
นั่นน่ะเอาใส่สองอันเลยเด้อ ซื้อปลาซอยน้ำ
ได้เด้อสิ
ได้ขายปลา
ฮะ
ได้เด้อสินุ่งไอ้เมื่อนุ่งนอนมันจะฝืนง่ายลูกคอยบอกกัน
คนงามเอ้ยคนงามใส่หมวกปุ๊บปุ๊บงามๆอะนะ
แม่ท่านบ่จักหั่นน่ะ
อ้าวให้กำลังใจ
ขอบใจ
หาคือกัน
ร่ำรวยร่ำรวย
มายามไรละเกินใส่
เดี๋ยวนามาอีกเด้อ ซื้อกระโปรงแดงมาฝากแม่เด้อ
มันในกรุ๊ปเจ้าจากกรุ๊ปเจ้าผู้บ่จัก
เมื่อใดมาอีกมื้ออื่น
มื้อหน้ามาซื้อกระโปรงแดงๆมาฝาก
โอ้ยงัวสิไล่
แม่จะใส่สีแดง
งัวสิไล่
พอแล้วบัดบุญบังไฟบ้านเพิ่นเพิ่น
บุญบังไฟ
เศร้าแล้วว่าบุญบังไฟ
แล้วเนาะก็จะเดือน6แล้วลูกเอ้ย
ซื้อหยังเด้
ซื้อหยังเด้ว่าซั่น
โอ้ยซื้อซอยกันแน่
ซื้อซอยข่อยแน่ แต่อีโตนเรา ซอยว่าทุกคน
มันเคยซอยอยู่ได้ เคยซื้อข้าวเหมาซอยแต่ปีที่แล้ว
มังนาวเด้
ใส่ถุงมาจักหน่อย
เอาตัวใด
เท่าไรบักนาวอ่ะ
3 โลเฮ้ย3 โล
เออน่ะบักนาวใส่ถุงมา ข่าอ่อนใส่ถุงมา
โอ้ยโอ้ยขน่อยเอาเบิดเลยเนาะ
เอาเบิดเลยปาดอีแม่ข่อย แต่ข่อยมีค่าคักแน่เถอะสองมัดกับพ่อ สองมัดเท่าไหร่ เอา20,000ไปแล้วบาดบินหนี้เหรอ
เฮียแล้วก็เฮียแล้ว
บินหนี้คือนกเจ้าเหรอเอานี่
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อให้ร่ำรวยเด้อ
ฟังเสียปากเพื่อน
ให้ร่ำรวย
คือ
หลาย
ซอยแน่
ขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงส่งมาร่ำรวย
การงานนั่น
พอสื่อนำอยู่ตัวผู้เฒ่านี่ไว้พรดี ซ่อนๆกับปู บ้านเฮามันบ่มี อู้กบอัว อัวกบบ่ ข่อยเอิ้นกบอัวบ่ถือกติซะ ปีนท้อง เฮ็ด กี้ให้พร้อมเด้อ บ่กี้ก็มี หีบเท่าใด สองโตโตละ10,000 20,000 30 บาทโตละ15ก็สิเฮ็ดได้ถ้าสิยัด ถ้าสิปิ้งกินบ่บัด เฮ้วะนะ ยำบ่ได้ว่าซั่น ปิ้งเองก็ได้ซื้อแน่ซื้อแน่ นี่ยังไปหั่นบักเงาะนี่วะ เอาบักเงาะมาให้น้องนะ มาสองอันนั่นแหละ ไม่ให้แล้วโลด เอาละ อ้ายต้อน กำลังใจ ยา นี่กาแฟ บ่มี กาแฟสดหรือกาแฟแห้ง เอาอันหนึ่ง
มาสองคน เอาสองจอก
เพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่กินกาแฟ โอ้ มีหลายตัวเลือก อีหยังล่ะดี ของขึ้นตัวไหนล่ะ ของขึ้น ของขึ้นมีบ่ เอาใส่ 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 แบบของขึ้นเด้อ รับประกันบ่นี่ เบิดคืน ลุกเหี่ยว
นอนบ่หลับเบิดคืน
ลุกเหี่ยว น้องนางขายคือเก่า ย้ายเข้ามาทางในตลาดหน่อยหนึ่ง ขายทุกอย่างคือกันเด้อครับ มีทุกอย่าง น้ำ ขนม ซุแนว เท่าไหร่ ฮะ เลี้ยง โอ้ น้องละเลี้ยงกาแฟจกหนึ่ง อยู่ดีมีแฮงเด้อ ไปเด้อ